ปลานิลครับพี่น้อง โอ้แดดบดพร้อมบัดนี้ บ่เห็นรถเป้าบัดนี้เอา ลองมึง โอ้ยว่ามันโดนเด้ครับพี่น้อง โดนแล้ว โดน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  มุดกับป้าหญ้า นั่นนั่นนั่น โดนอยู่โดนอยู่ เอ้า โดนแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าเสียวขึ้นมาได้บ่ <laughs> บัดนี้เรื่องของเรื่องอ่ะ เกาะป้าหญ้าว่ามันสิได้ดึงขาดบ่เนาะบัดนี้ เอ้ย เออ อ่ะได้แล้ว สวัสดีครับพี่น้องผม ครัวปลาแดกมานี่พาพี่น้องมาลอง ผาไม้สร้างนุครับพี่น้อง มา เลาะเบิ่งป่าอยู่ทางเขื่อนพี่ล่ะ แต้มแรกมาแล้ว โอ้ ตัวนี้ <laughs> ถือว่าผาไม้นี่ แม่นแล้วก็มานนะครับพี่น้องมึงแน่พี่ ปลา ตัวประมาณ3 นิ้วนี่ล่ะ เบิ่ง เข่ากลางโตมับเลยครับพี่น้อง ยิงอยู่ประมาณ15กว่าเมตร เกือบ20 เมตรพุ่นล่ะ ถือเสย มาครับ บ่าวกุ้งเอเชียอีสานที่เราครับพี่น้อง <laughs> แต่จักอยู่แก่ใดผู้นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องมื้อนี้ว่าสิ พ้อปลาดอกปลาโดบ่ ว่าสิได้เจิมผาไม้ ใส่แบบใหญ่ๆบ่ แต้มกันแต้มผากัน <laughs> บรรยากาศมื้อนี้ก็ แดดบ่ค่อยดีปานใดครับพี่น้อง แดดบ่ดีแถมยังลมพร้อม <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องว่าสิพ้อปลาดอกปลาโดบ่มื้อนี้ โอ้บ่โดนครับพี่น้อง มันหันหน้าใส่ มันหันหน้าใส่บ่ถาก่อน โอ้ยฟ้าวฟ้าวฟ้าว พลาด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  โอ้ พลาดแล้วครับพี่น้อง มีจังหวะอีกบ่เนาะบัดนี้ เอาเอาเอา ลุ้นเบิ่งต่อครับพี่น้อง เปลี่ยนไม้ครับพี่น้อง กินนี่ยิ่งพลาดไปแล้วบ่น่าจะขึ้น ไม้เก่าดอก จากปกติวะ ถ้าพลาดแล้วนี่ง่ายโลด บ่ต้องไปถามไม้เก่า โอ้บ่โดนบ่ โอ้ย ขึ้นจนสุดเลยบ่โดนครับพี่น้อง โอ้ ลอดใต้ท้อง โอ้ย เสียดายคักเสียดายคัก โอ้ยได้แต่ตอหญ้า โอ้ โอ้ย จักสิว่าจังไดล่ะครับพี่น้องเจ้าของบ่หมานเองนี่ล่ะ ขึ้นบักงามคักเมื่อกี้นี่ <laughs> เฮ้ย เสียใจเสียดาย <laughs> โอ้ย เดี๋ยวขอไปซ้อมมือใหม่กันครับพี่น้อง เบิ่งทรงแล้วแบบนี้ สองตัวกับพลาดสองตัวแหม่ ปลาโดตัวบ่น้อยแหม่ <laughs> บ่ถืกเสยเหรอ ขึ้นงามคักขนาดเมื่อกี้นี่ ขึ้นจิบน้ำจิบเลือด บ่ถืกเสย เออ ลูกดอกกับ ลูกดอกกันยาวอยู่เด้ เอา เดี๋ยวขอไปซ้อมมือใหม่ก่อนนะครับพี่น้อง <laughs> เป็นทรงนี่คนบ่หมานซื่อดอก บ่หมานครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ นาเพิ่นมาตกปลา ใส่ เลือดหมูซั่นเลือดหมู ตกปลาโด เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานครับพี่น้อง โอ้ <laughs> บักจักโลครับนี่
ประมาณ2 โลกว่าๆ
น่าจะประมาณ2 โลกว่าเนาะ2 โลกว่าก็ผลงานเหงื่อใส่หลักผมเบิ่งน้ำแน่ นี่ครับพี่น้อง เป็น เนื้อหมู นี่ เนื้อหมูเป็นตอนจังซี่ละตีล่อเลยว่าซั่นฮะผมก็เฮาก็ฮู้คือกันล่ะแต่ว่าผลงานก็ สุดยอดอยู่เด้นี่ สองแต้มแต้มบักใหญ่ๆหนึ่งใครกับผมโยนี่ เบิดมือ <laughs> ได้ปลานิลตัวเดียว <laughs> แม่น
ตัวใหญ่บ่ครับปลานิล
ตัวขีดเดียว <laughs> ไปครับพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ละบ่หมานเดี๋ยวคลิปหน้าขอแก้มือใหม่เด้อ ไป